โอ้ย
บนบน
บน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 
เออ
ลอดท้องช้างจ้าลอดท้องช้างกันค่ะ
รอบที่หนึ่ง สาธุเด้อน้องมหาเฮงเอ้ยมหาเฮงนี่นี่พี่พี่ป๋านรงค์ป๋าพิชาติ พระกิติวัฒน์ป๋าสมใจป๋าสุรินทร์คุณวรลักษณ์ อ่าป๋าชาติป๋าสิทธิพรคุณธัญรัตน์คุณกันทิมาคุณวันลบนะจ๊ะ ตอนขออ่าสะเดาะเคราะห์ขอให้ท่านที่อ่านชื่อมา ในขณะนี้ก็ขอให้ท่านก็มีแต่ความสุขความเจริญประสบความสำเร็จในชีวิตทำอะไรก็ขอให้อย่าได้มีเคราะห์ อย่าได้มีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นทำอะไรก็ขอให้หมดเคราะห์หมดโศกแล้วก็ หมดแล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของท่านผู้ที่มีใจบุญทำอะไรก็ขอให้อ่ามีเงินมีโชคมีลาภก้อนโตประสบความสำเร็จ ในชีวิตทำอะไรก็ขอให้มีโชคมีลาภเยอะๆดังน้ำไหลเชี่ยวเลยนะจ๊ะน้องมหาเฮงจ๋าเสริมดวงให้กับพ่อพ่อแม่แม่เขาด้วยเด้อลูกเด้อสาธุอ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ มีกล้วยสองตะกร้าพูนๆนะคะวันนี้มีผู้ใจบุญนะคะเลี้ยงอาหารน้องเมตตาและก็มหาเฮงนะคะ เดี๋ยวมาให้ดูรายชื่อเลยนะคะเดี๋ยวจะพา พี่ๆนะคะที่เอ่อ ช่วยซื้อ ช่วยทำบุญเลี้ยงน้องช้างนะซื้อกล้วยให้กับน้องเมตตาและน้องมหาเฮงได้กินกันแล้วเดี๋ยวหญิงจะนำรายชื่อนะคะ ของพี่ๆนะคะเป็นชื่อจริงของพี่ๆนะคะไปลอดท้องน้องมหาเฮงนะคะจะได้ให้น้องมหาเฮงนะเสริมโชคเสริมลาภเสริมดวงเสริมชะตานะคะทำอะไรก็จะได้ประสบความสำเร็จนะทำอะไรก็จะได้ราบรื่นคล่องแคล่วเสริมดวงพี่ๆนะคะที่รักเมตตาและก็มหาเฮงนะคะทำอะไรก็จะได้มีโชคมีลาภเหมือนน้องมหาเฮง ค่ะก็ ก็นะคะก็นี่คือรายชื่อนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะเดี๋ยวแม่หญิงนะคะจะบอกว่าท่านใดนะคะที่ช่วยซื้อทำบุญเลี้ยงอาหารน้องเมตตามหาเฮงนะคะป๋านรงค์นะคะหกสิบเก้าวี สองพันแปดร้อยคะแนน พี่ดาวพี่ชาตินะคะห้าวีสองร้อยคะแนน นะคะหลวงพ่อกิติวัฒน์นะคะ ห้าวีสองร้อยคะแนน พี่สมใจนะคะสองหวีหนึ่งร้อยคะแนน ป๋าสุรินทร์นะ คุณนายสุรินทร์อาลีเฉลิมห้าหวีสองร้อยคะแนน ดำมึงเลิกลองซอยตีมึงเลิกไง พี่วรลักษณ์นาโกมินสองหวีหนึ่งร้อยคะแนน พี่ชาตินะคะคำปึงห้าหวีสองร้อยคะแนน พี่สิทธิพรสอง พี่สิทธิพรสองหวีหนึ่งร้อยคะแนน พี่ธัญลักษณ์รัตนภูมิห้าหวีสองร้อยคะแนน พี่กันที่มาผุดผ่องห้าหวีสองร้อยคะแนน นะแล้วก็ พี่วันวันลบนะคะพี่วันลบโป่งเมืองไฟสองหวีหนึ่งร้อยคะแนน เย้ขอบพระคุณนะคะสำหรับผู้ใจบุญนะคะที่มีเมตตากรุณานะเลี้ยงกล้วยนะคะน้องเมตตาและน้องมหาเฮงนะขอให้ท่านนะคะที่เลี้ยงเนี่ยนะคะหรือท่านที่ชมเนี่ยขอให้มีโชคมีลาภมีบุญบารมีเยอะๆทำอะไรขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขทำอะไรก็ขอให้ราบรื่นคล่องแคล่วนะคะก็ชนะมารอย่างเดียวนะคะขอให้เฮงๆรวยๆทำอะไรก็มีแต่คนเมตตารักหลงทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ชนะชนะชนะอย่างเดียวเลยนะคะเย้ให้เป็นมหาเฮงไปเลยนะคะและเดี๋ยวก็จะนำรายชื่อจริงนะคะของที่พี่ที่เอ่อเลี้ยงกล้วยน้องเมตตามหาเฮงนะคะ จะไปประกอบพิธีนะคะอ่าก็คือ พารายชื่อตรงทั้งหมดนี้นะคะไป ลอดท้อง น้องมหาเฮงจะได้สะเดาะเคราะห์ในตัวและก็นำชื่อของท่านเนี่ยไปสะเดาะเคราะห์แล้วก็จะได้เสริมดวงเสริมชะตากับน้องมหาเฮง ป่ะเดี๋ยวเราแบ่งให้กับน้องเลยแล้วกันดีกว่านะคะคนละตะกร้าเนาะ กินกันไปเลยวันนี้นะจ๊ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบพระคุณมากนะคะเดี๋ยวให้น้องช้างกินให้อิ่มนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้จะนำรายชื่อไป ลอดท้องน้องมหาเฮงนะคะ เมตตาบอกเอ้ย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 จะแอบเอาละเอ้ยจะแอบเอาละ จะแอบเอาละจะแอบเอาละ ขอบพระคุณมากอ่าสาธุสาธุพร้อมกันขอให้ผู้ใจดีจงเจริญขอให้ผู้ที่มีเมตตาจงเฮงเฮงรวยๆนะจ๊ะขอให้ผู้เมตตาจงรวยๆเฮงๆนะคะ มาเฮงไม่กล้ากินเลย นับหนึ่งถึงสามเด็กๆเริ่มค่ะ เริ่มเริ่มเลยจ้าโอ้โหแซ่บมากนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากสำหรับผู้ใจดีนะคะ โอ้ยที่เลี้ยงกล้วยนะคะน้องเมตตากับมหาเฮงนะคะ ค่ะแล้วก็นี่นะคะคือรายชื่อนะคะก็คือจะมี ป๋านะคะคุณณรงค์พิกุลทองนะคะ รายชื่อ ท่านแรกก็จะเป็นคุณณรงค์พิกุลทองแล้วก็ นายอภิชาติกายจริตนะคะแล้วก็พระกิติวัฒน์นะคะทิวสุขวัชระโชตินะคะแล้วก็นายสมใจนะคะแก่นอินนะคะนายสุรินทร์อารีเฉลิม คุณวรลักษณ์โกมินนะนายชาติคำปึงคุณสิทธิพรเสียงฉิน คุณธัญลักษณ์รัตนภูมิคุณกันทิมาผุดผ่อง คุณวันลบโป่งเมืองไฟนะรายชื่อทั้งหมดสิบเอ็ดท่านตรงนี้นะคะเดี๋ยวแม่หญิงนะคะจะขออ่านำชื่อของท่านนะคะไปสะเดาะเคราะห์กับน้องมหาเฮงนะสะเดาะเคราะห์แล้วก็จะได้เสริมโชคเสริมดวงชะตาทำอะไรก็จะได้เฮงเฮงรวยรวยมีโชคมีลาภก้อนโตดังน้องมหาเฮงเลยนะจ๊ะไปเดี๋ยวเราไปเลย
กุหลาบน้องๆไหมคะ
นะ สาธุเด้อสาธุเด้อหนึ่งสองสามสาธุเด้อน้องมหาเฮงเอ้ยมหาเฮงนี่นี่พี่พี่ปานรงค์ป๋าพิชาติ พระกิติวัฒน์ป๋าสมใจป๋าสุรินทร์คุณวรลักษณ์ อ่าป๋าชาติป๋าสิทธิพรคุณธัญรัตน์คุณกันทิมาคุณวันลบนะจ๊ะ ตอนขออ่าสะเดาะเคราะห์ขอให้ท่านที่อ่านชื่อมา ในขณะนี้ก็ขอให้ท่านก็มีแต่ความสุขความเจริญประสบความสำเร็จในชีวิตทำอะไรก็ขอให้อย่าได้มีเคราะห์ อย่าได้มีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นทำอะไรก็ขอให้หมดเคราะห์หมดโศกแล้วก็ หมดแล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของท่านผู้ที่มีใจบุญทำอะไรก็ขอให้อ่ามีเงินมีโชคมีลาภก้อนโตประสบความสำเร็จ ในชีวิตทำอะไรก็ขอให้มีโชคมีลาภเยอะๆดังน้ำไหลเชี่ยวเลยนะจ๊ะน้องมหาเฮงจ๋าเสริมดวงให้กับพ่อพ่อแม่แม่เขาด้วยเด้อลูกเด้อสาธุอ่ะเดี๋ยวนำรายชื่อนี้ไปเลยนะ กินน้ำยาได้
นี่นะนี่
บริบออ่ะ
มันเอา
อย่าแตะนะเด้อเฮงเด้อ โอ้ย
บนบน
บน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 
เออ
ลอดท้องช้างจ้าลอดท้องช้างกันค่ะ
รอบที่หนึ่ง
เออ
รอบที่สอง
เอา เฮง
รอบที่สาม
เออเออ
จบสามจบนะจ๊ะ สาธุเฮงเอ้ยสาธุ
อ่า สาธุ
เฮงเฮงเด้อลูกเด้อนี่ขอให้รายชื่อพี่ๆทุกคนนี่
เฮงตามชื่อ
เฮงเฮงรวยรวยมหาเฮงส่งมหาเฮงให้กับพี่ๆทุกคนด้วยเด้อมหาเฮงเด้อ เสียง
ครับเร็วอย่าพูดบน ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับดิ
เต็มปาก
จริงๆแล้วเรื่องแบบนี้นะคะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ ท่านที่ท่านใดที่ไม่ว่าง ไม่สะดวกมาบ้านไกล ก็ให้หนูนำรายชื่อท่านนะคะ
กลัวได้ตะบิ
มาลอดท้องช้างน้องใหม่ได้นะคะ
กลัวได้ตะบิ
ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ
นี่
ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่มีความเมตตากรุณากับพวกเรานะคะ ชาวช้างน้องเมตตาและน้องมหาเฮง พวกเราซาบซึ้งใน
ไอ้ละ
ความดีและมีเมตตาของท่านที่มีให้ขอให้ทุกท่าน
ไอ้ลืมจ่าบอลเลย
จงมีความสุขจงเจริญประสบความสำเร็จในชีวิตร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขหมดเคราะห์หมดโศกทำอะไรก็มหาเฮงและมีแต่เมตตามหาเฮงคอยหนุนดวงหนุนชะตาของพี่ๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะ เย้